สวัสดีค่ะ คุณคนวันพุธนะคะ วันนี้เป็นคิวของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natarmonmagics ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักนะคะสำหรับ คุณคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ คลิปแรกจะเป็นคนคนโสดก่อนนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นั่นเองนะคะ เรามาอัปเดตสถานการณ์กันว่าคุณแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างในช่วงกรกฎาคมนี้นะคะ การอ่านไพ่วันนี้เช่นเดิมนะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นดวงของท่านใดท่านหนึ่ง เพราะฉะนั้น ไม่ต้องซีเรียสนะคะ กรุณาฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเท่านั้นนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันดีกว่านะคะ ไพ่พี่เปิดไว้แล้วเนาะ ก็ ไพ่ตัวตนของคุณ คุณคนวันพุธประจำเดือนกรกฎาคมนี้ คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่เหมือน พยายามปรับปรุงแก้ไขในสิ่งเก่าๆที่ผ่านมา หรือว่าพยายามเยียวยาตัวเองจากสิ่งเก่าๆเดิมๆในอดีตของคุณนะคะ อาอาจจะเหมือนคุณอาจจะเคย ทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่เป็นสิ่งเก่าๆเดิมๆที่มันยังค้างคาอยู่ในจิตใจของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราทำคลิปเรื่องราวความรักมันอาจจะหมายถึงเรื่องความรักของคุณ ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเคยมีความสัมพันธ์จากคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาก็ได้ หรือคนที่มีความต่างจากคุณเยอะๆนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นใน ความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นช่วงเวลาของคุณที่คุณ พยายามเยียวยารักษาจิตใจตัวเองนะคะเยียวยารักษาใจตัวเองแล้วก็คุณก็ค่อนข้างทำได้ดีด้วย แล้วก็เหมือนแบบว่า อยากจะนำบทเรียนในอดีตมาปรับปรุงแก้ไขในปัจจุบันของคุณประมาณนั้นเนาะ เป็นคนที่ช่วงนี้มีความแมนพอตัวนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นคนที่แบบพยายามมุ่งเน้นไปเรื่องของหน้าที่การงานพยายาม ปรับปรุงแก้ไขอย่างที่บอกปรับปรุงแก้ไขในอดีตที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเน้นเรื่องงาน คุณจะค่อนข้างเน้นเรื่องงานมากขึ้นนะคะ เพื่อที่ทำให้ทุกอย่างในชีวิตของคุณ ดีขึ้นแล้วก็เป็นไปในทางด้านบวกนะคะ การทำงานให้ประสบความสำเร็จ การพยายามที่จะ ศึกษาเรียนรู้เพื่อตำแหน่งหน้าที่การงานที่มากขึ้น หรือการศึกษาที่ดีขึ้น พอกพูนความรู้ให้คุณค่าในตัวเอง ประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความมุมานะอดทน แล้วก็พร้อมรบมากในช่วงเวลานี้เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ปกป้องตัวเองนะคะ ไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มีโอกาสที่จะเข้ามาทำร้ายคุณ หรือมีผลในด้านลบนะคะ คุณเป็นคนที่สามารถปกป้องคุ้มครองตัวเองได้ดี แล้วก็เป็นคนที่แข็งแรงในทุกๆด้าน ไม่ว่าอะไรก็ไม่สามารถที่จะเข้ามากระทบคุณได้นั่นเองนะคะ ก็นะ อย่างที่บอกถ้าในอดีต คุณเคยพบเจอสถานการณ์ใดก็แล้วแต่มันเป็นช่วงของการที่คุณพยายามควบคุมสถานการณ์นั้นๆนะคะ ควบคุมตัวเอง ควบคุมคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ ยังคงรอนะคะ รอคนดีๆที่จะเข้ามา ถ้าคุณเป็นคนที่โสดสนิทเนาะ ยังคงรอ แล้วก็ไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่แบบว่ามันไม่ชัดเจนอีกต่อไปอาจจะเป็น คนที่แบบ พยายามที่อยู่กับตัวเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้ตัวเองมากขึ้นเพื่อจะพบเพื่อที่จะรอพบเจอคนที่ดีๆแล้วก็ถ้าเกิดในอดีตคุณเคยเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของใครสักคนหนึ่งที่แบบ เป็นรักซ้อนหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน คุยกันมาตั้งนานฐานะไม่ขยับสักทีสถานะไม่ขยับสักทีอะไรประมาณเนี้ยคุณก็คือคุณคุณจะไม่ไม่เอาแล้วนะคุณจะเหมือนแบบว่าคุณไม่โอเคแล้วอะณเวลาเนี้ยก็เหมือนแบบว่าต้องการคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในหัวใจของเรามากกว่านะคะคุณก็จะประมาณนั้นเลยนะอ่ะเหมือนอย่างที่บอกคุณก็พยายามทำตัวเองให้แบบมีคุณค่าแล้วก็เพิ่มความรู้เพิ่มฐานะหน้าที่การงานดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ทำอะไรให้มันดีที่สุดแล้วคุณก็รอนะรอเพื่อความสมบูรณ์แบบในความรักจะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารคนโสดนะคะ อ่าเพราะว่าอดีตคุณอาจจะเคยเจอสถานการณ์ที่แบบว่าต้องสู้รบปรบมือกับผู้หญิงหลายๆคนของเขาหรือเปล่าหรือว่าผู้ชายในหลายๆคนของเขาหรือเปล่าคือมีคนมากกว่าหนึ่งคนในความสัมพันธ์น่ะ นะถ้าเป็นเรื่องราวในอดีตนะถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งคนนั้นมีโอกาสที่จะหวนกลับมาหาคุณนะถึงคุณจะชอบเขามากแค่ไหนนะคะคุณก็จะรู้สึกแบบว่า อ่าอดีตมันได้สอนฉันแล้วคุณก็อาจจะแบบว่ามันก็คือปัญหาในตัวของคุณคุณก็อาจจะเหมือนว่าดูแลเขาในฐานะ น้องสาวพี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะคะหรือคนที่รู้จักมากกว่าเพราะตอนนี้คุณพยายามที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ รอคนที่ดีที่สุดสำหรับเราดีกว่านั่นเองนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารช่วงนี้คุณค่อนข้างที่ ผู้ที่เกิดวันพุธสิเนาะ คือจะพูดไปแล้วก็จะงงงงตัวเองไปก็คือประมาณแบบ ใช้เวลาส่วนใหญ่ที่จะดูแลตัวเองปกป้องตัวเองหรือการให้คุณค่าในตัวเองมากกว่า มากกว่าคุณจะไปทำอะไรที่มันไม่มีประโยชน์ในช่วงนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนาะ รอดีกว่าประมาณว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม นะคะช้าๆได้พร้าเล่มงามถ้าเกิดว่าฉันโสดฉันก็จะอยู่สวยๆรวยๆของฉันไปฉันก็จะอยู่หล่อๆนะคะเท่ๆของฉันไปจะรอคนที่ใช่เข้ามาดีกว่ารอคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมมากกว่านี่จะเป็นสิ่งที่คุณคนวันพุธคิดแล้วก็จะทำในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นั่นเองนะคะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ามีอีโก้ในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่แบบ อ่า perfect พอสมควรในช่วงเนี้ยเนาะค่อนข้างแข็งแรงเพราะคุณนำอดีตมาเป็นบทเรียนให้คุณได้ก้าวต่อไปเพื่อเจอสิ่งที่ดีกว่านั่นเองนะคะ โอเคทีนี้ เราไปดูกันดีกว่าว่า เมื่อคุณแข็งแรงแล้วเนี่ยแนวโน้มนะคะในในด้านความรักของคุณอ่ะจะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดวันพุธเนาะ ขอดูพลังงานโดยรวมสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะแนวโน้ม ความรักเรื่องราวความรักสำหรับคุณจะเป็นยังไงในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะคะ อืม เป็นคนค่อนข้างปิดกั้นตัวเองเนาะปิดกั้นตัวเองในเรื่องในด้านของความรู้สึกอย่างที่บอกแล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยชัดเจน นะเสียดายในอดีตสิ่งที่ผ่านมา เสียดายเวลานะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเสียดายเวลาหลายๆสิ่งที่ผ่านมาเนาะ อ่ะสำหรับคุณอะ เป็นก็เลยทำให้คุณแบบว่าปิดกั้นตัวเอง เพราะคุณก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองปรับปรุงแก้ไขในเรื่องราวในอดีต นะเพื่อ เป็นคนที่สมบูรณ์แบบ นะจริงๆด้วยตามที่เปิดมาเนาะ ก็เพื่อทำให้ตัวเองเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นแล้วก็เพื่อให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์มากขึ้นนั่นเองนะคะ สิ่งใดที่รู้สึกว่ามันยังไม่เติมเต็มนะคุณจะยังไม่เลือกในช่วงเวลานี้คุณจะเลือกโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเองแล้วนำพาตัวเองไปสู่จุดที่คุณต้องการมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ในช่วงนี้นะคะเพราะอดีตที่ผ่านมานะเรื่องราวในอดีตหลายๆอย่างมันได้สอนคุณนะมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณท้อแท้เหนื่อยใจในเรื่องราวของความรักแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเสียเวลา เสียเวลานะคะสุดท้ายแล้วความรักมันก็ยังไม่ชัดเจน นะคะสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ชัดเจนในเรื่องราวนั้นๆมันเลยทำให้คุณพยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะให้ตัวเองเป็นคนที่แบบว่ามี มีสิ่งดีๆมากขึ้นปรับปรุงเรื่องรูปร่างหน้าตาสุขภาพหน้าที่การงาน ความรู้การศึกษาหรือเรื่องของ อ่าความอ่าสิ่งที่แบบคุณไม่เคยทำอะไรประมาณนี้เพื่อทำให้ตัวเองได้แบบว่ามี มีไลฟ์สไตล์ที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็มีทางเลือกที่มากขึ้นที่ดีขึ้นนะคะ นะช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าคนโสดค่อนข้างที่จะปิดใจตัวเองพอสมควรเพราะว่าไพ่ตกตำแหน่งจิตใจของคุณเป็น อ่าเจ็ดไม้เท้าเป็นลักษณะของการที่ พยายามที่จะดูผู้ผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่า บล็อกตัวเองนะคะบล็อกความรู้สึกก็ได้ ถ้ายังรู้สึกว่าสิ่งใดที่มันไม่เป็นผลดีต่อตัวเราคุณจะเป็นคนที่ เลือกดูสถานการณ์ไปก่อนดูคนที่เขาประสบความสำเร็จไปก่อนแล้วก็ ทำสิ่งนั้นนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆมากขึ้นนั่นเองนะคะก็เป็นอะไรที่ดีนะสำหรับคนโสด วันพุธในเดือนกรกฎาคมนี้คุณจะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าส่วนเรื่องความรักคุณยังคงชิวๆอยู่รักตัวเองมากกว่าประมาณนั้นเองนะคะก็เป็นอะไรที่ดีนะคะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดวันพุธด้วยขอให้คุณเข้มแข็งแข็งแรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะพบเจอคนที่ใช่สำหรับเรานั่นเองนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปของคนมีคู่สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นคิวของคนมีคู่นะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะประจำเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่นี้นะคะ อ่าคนมีคู่ในช่วงเดือนนี้ก็ อ่าไพ่ตัวตนของคุณนะคะขึ้นลักษณะของ ค่อนข้างที่จะมีความสับสน มันสับสนแต่ว่าก็ยังมีความมั่นคงอยู่ลึกๆในนั้นนะคะถ้าเป็นคนที่มีคู่ที่ทุกอย่างนะเป็นไว้สองถ้วยเนาะ ยังมีความรักให้กันและกันหรือว่าความรักนี้ยังคงมั่นคงอยู่เสมอแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกถึงความอ่อนแอในหลายๆอย่างนะคะ ทางด้านจิตใจนะคะอาจจะมีเรื่องของคำพูดคำจาที่บางทีพูดเร็วคิดเร็วทำเร็วในบางอย่างในบางช่วงนะคะอาจจะมีโอกาสทำให้คุณทั้งสองคนน่ะ เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นได้นะคะซึ่งอาจจะเกิดจากความระแวงสงสัยหรือว่าขี้หึง ขี้หวงก็ได้หนึ่งคนในนี้อาจจะมีคนค่อนข้างที่ขี้ระแวง ก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ยังคงอยู่อย่างเหนียวแน่นนะคะยังคงรักกันคุณรักเขาเขารักคุณนะคะไพ่ตกตำแหน่งจิตใจค่อนข้างที่จะมีความแข็งแรงแต่บางครั้งใน บางมุมหนึ่งคนในนี้อาจจะมีคนค่อนข้างที่ขี้กังวลแล้วก็เป็นคนที่คอยสอดส่อง นะคะพฤติกรรมของอีกฝ่ายอยู่ตลอดเวลามันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดแล้วก็คำพูดบางครั้งหรือการกระทำบางอย่างมันอาจจะทำให้แบบว่า พูดอะไรออกไปแบบอย่างเร็วอ่ะแล้วก็แบบยังไม่ทันได้คิดแต่ว่าพูดแล้วอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นคำพูดที่กระทบกระทั่งกันไปมายังไงก็ให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดด้วยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธอ่าคนมีคู่นะคะ นะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้ไปพบเจอใครสักคนที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกตาต้องใจแล้วก็คุณชอบเขามากๆในเดือนนี้มีไพ่เดวิลเกิดขึ้นระมัดระวังในเรื่องของการที่คุณจะไปพบเจอบุคคลอื่นนะคะที่ทำให้แบบว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเหมือน เอ่อ ล่อแหลมก็ได้นะคะอาจจะมีเรื่องของ อ่า ความต้องการในด้านร่างกายเข้ามานะคะถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งที่เกิด อยู่ห่างไกลกันอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดช่วงนี้คุณคนวันพุธมีมีอาจมันอาจจะเป็นบางช่วงของมนุษย์เราเนาะมันอาจจะมีแบบว่ามีเรื่องของ อ่า ในเรื่องของร่างกายนะคะในเรื่องของตัณหาราคะในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวข้องกับความเป็นเดวิลอะไรเงี้ยมันก็มีอาการโหยหากันเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดเป็นคุณผู้ชายก็ให้ระมัดระวังถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนทางไกลกันไม่ค่อยได้เจอกันในช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามีความโหยหาคิดถึงกันมากๆในเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะมันอาจจะทำให้คุณมีโอกาสที่ทำอะไรผิดพลาดได้ถ้าเกิดคุณไปพบเจอใครสักคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดทางเพศมากๆแล้วก็ดึงดูดในเรื่อง ทางด้านร่างกายอาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาแล้วก็คลอนแคลนได้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกมันอาจจะมีเหตุการณ์ที่คนนึงอาจจะเกิดความระแวงกลัวแล้วอีกคนนึงก็แบบมีใครสักคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์มันก็เลยอาจจะเกิดจะเกิดคนเรามันจะมีเซนส์เนาะมีเซนส์ว่าใครสักคนนึงที่แบบว่าห่างไกลกันแล้วก็อาจจะมีเซนส์ได้อย่างอย่างเราผู้หญิงบางคนก็อาจจะมีเซนส์แรงว่าเฮ้ยห่างไกลกันขนาดนี้แฟนเราจะแอบไปมีกิ๊กกักกุ๊กอะไรนู่นนี่นั่นหรือเปล่านะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนะคะแล้วก็จะอาจจะมีเรื่องนี้เกิดขึ้นไพ่นี้ค่อนข้างเด่นยังไงก็ระมัดระวังให้ประคองความรักครั้งนี้ให้มันแข็งแรงด้วยนะคะ นะ คุณอาจจะพบเจอคนที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างมั่นคงนะมีเสน่ห์มีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่นะคะมีโอกาสที่เขาจะเข้ามาหยอดเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดอย่างที่บอกนะเป็นคนที่มีคนรู้จักเขาเยอะนะคะอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียงอาจจะเป็นคนที่มีคนรู้จักเขาเยอะๆใน ระแวกที่คุณ อยู่ก็ได้นะคะหรือเป็นคนที่ค่อนข้าง popular ประมาณนั้นนะคะบุคคลคนนี้คุณอาจจะเคยรู้จักเขามาก่อนก็ได้ในอดีตนะคะมีโอกาสที่คนคนนั้นอาจจะอยากกลับมาขอสานสัมพันธ์เข้ามาก็ได้นะคะแต่ด้วยอะไรหลายอย่างมันเป็นเรื่องของคนสามคนนะคะคนสามคนที่มันจะมีบทบาทในความสัมพันธ์นี้มันก็ทำให้คุณเกิดความเหนื่อยหน่ายในหัวใจนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คนวันพุธค่อนข้างที่ต้องใช้สติทบทวนในหลายๆอย่างถ้าเกิดว่าคุณไปดึงบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ แน่นอนค่ะมันจะเป็นเดวิลคือมันจะพัวพันพันผูกกัน อ่าคือมันจะมากมายเกินกว่าหนึ่งคนใช่ไหมคะความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความสัมพันธ์ที่มากกว่าหนึ่งคน อ่ามากกว่าสองคน มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันยากขึ้นแล้วก็ผูกพันกันแล้วก็เป็นเหมือนกรรมนำทางทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้าง แย่เพราะฉะนั้น พยายามดึงตัวเองให้คงที่นะคะถ้าเกิดว่าคุณคนไหนที่อยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว้าเหวเหงาหงอยอะไรเงี้ยถ้าคุณไปเจอใครพบเจอใครที่เขามีเสน่ห์ดึงดูดอย่าลืมว่าคุณยังมีคนที่คอยห่วงใยคุณอยู่นะคะถึงไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ยังมีโอกาสที่จะได้เจอกันอยู่นะคะหรือยังไงก็พยายามที่จะพูดคุยกันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะบุคคลคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาอาจจะมีอะไรที่ดึงดูดคือเขาเป็นคนอาจจะเป็นคนที่เงียบขรึมแล้วก็เป็นคนที่มีโอกาสที่จะมีของขวัญของฝากจีบคุณเล็กๆน้อยๆเอาทำนู่นทำนี่นั่นให้ทำให้คุณเกิดความประทับใจมันทำให้คุณได้ มีความรู้สึกว่าอ่ามีอะไรมาทำให้กระชุ่มชื้นหัวใจในช่วงเวลานี้ก็ได้นะมีโอกาสที่อาจถ้าเราได้ทำผิดพลาดลงไปนะคะปัญหารักสามเศร้าเราสามคนอาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นให้คุณใช้สติเยอะๆนะคะแล้วก็คิดทบทวนถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วจะมีปัญหาตามมานะคะเพราะว่าอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์เพราะอาจจะหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ในเรื่องแบบนั้นก็ได้นะคะ โอเค นี่เป็นตัวตนของคุณหรือสถานการณ์โดยรวมของพวกคุณในช่วงนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนาะทีนี้ เราไปดูกันดีกว่าว่าแล้วตัวตนในฝั่งของเขาล่ะ ขอดูตัวตนคนที่ คุณคนวันพุธคิดถึงนะคะ คิดถึงนะ คิดถึงมีความห่วงมีความกังวล นะคะ ระแวงด้วยกลัวคุณไปมีคนอื่นนะคะนี่คือตัวตนของเขาเลย อ่าเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีการปะทะกันพอสมควรงองแงงนะคะแต่คุณยังคงเป็นที่หนึ่งในใจเขาเสมอ นะคุณยังเป็นคนเป็นที่หนึ่งในใจเขาเสมอไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ยืนหนึ่งสำหรับเขาเป็นผู้ชายก็คือเป็นคนที่ อ่าเขาเลือกแล้วนะคะคุณคือที่หนึ่งเสมอแล้วก็คือมีความกังวลใจน่ะคือจริงๆแล้วเขาคิดเขาคิดเรื่องนี้เขาเก็บไว้คนเดียวนะเขาเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไรเยอะนะคะไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่ทีเนี้ยมันเหมือนลักษณะของการที่แบบเขากลัวว่าคุณอาจจะเดินจากเขาไปหรือเปล่าเขากลัวนะคะเขากลัวมากเขากลัวว่ามันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างทำให้แบบว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะเดินจากไปแล้วก็เหมือนคุณพยายามทำตัวให้ตัวเองเป็นโสดมากไปหรือเปล่าในช่วงนี้มันทำให้เขาเกิดความวิตกกังวลนะคะนะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบว่า ยังคิดถึงคุณอยู่เสมอนะคะผูกพันนะคะผูกพันเพราะว่าอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างร่วมกันตัวคุณและตัวเขาอาจจะรู้อาจจะแต่งงานกันมานานแล้วอาจจะมีบุตรร่วมกันอาจจะมีทรัพย์สินมีอะไรก็ได้ที่อยู่ร่วมกันช่วงนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนเขาค่อนข้างมีความวิตกกังวล นะเพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณแบบรู้สึกคุณ คุณเก่งนะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากช่วงเนี้ยนะแล้วแม้แต่ตัวเซนส์เขาเองก็ได้ที่กำลังบอกเขาว่า คุณเหมือนคุณ เหมือนคุณจะมีเสน่ห์มากเกินไปในช่วงนี้แล้วก็ดูทำตัวสดๆชิวๆมาทำให้เขาเกิดความกลัวระแวงกลัวคุณไปมีคนอื่นก็ได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะมีอย่างที่บอกอาจจะมีความกระทบกระทั่งกันบ้างมันก็เลยทำให้เขาแบบว่าเกิดความวิตกกังวลกับตัวคุณในช่วงนี้คือช่วงนี้ค่อนข้างที่จะคิดมากนะคะคนของคุณนะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธเนาะ นะเพราะว่ายังไงล่ะเขารักเราเนาะแล้วเขาก็ผูกพันแล้วเขาก็มีคุณคนเดียวในหัวใจอะไรมาเนี้ยถ้าเกิดมันมีอะไรแปลกๆไปเซนส์เขาบอกนะมนุษย์ทุกคนจะมีเซนส์ถ้าเกิดเขารู้สึกแปลกๆเขาก็อาจจะกลัวคุณไปมีคนอื่นก็ได้ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้ เราไปดูกันดีกว่าว่าแล้วในอดีตพวกคุณเป็นยังไงกันบ้าง ความรักคุณแข็งแรงมาตลอดหรือเปล่าหรือมีปัญหาอะไรไหม อดีตนะคะ ค่อนข้างที่จะพยายามเอาชนะกันและกันแล้วก็มีหนึ่งคนในนี้ค่อนข้างที่จะแบบเอาแต่ใจตัวเองเจ้าบงการ อะไรก็ต้องเป็นฉัน นะมีอีโก้ที่ตัวเองเพราะว่ามองว่าตัวเองเนี้ยคือถือไพ่เหนือกว่าก็ได้ นะคะถือไพ่เหนือกว่า หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะแบบ เป็นไปในทิศทางที่เขาเอ่อ ที่คุณทั้งสองคนค่อนข้างที่จะบางครั้งก็ไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมานะคะไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองออกมานะคะอาจจะมีโอกาสได้ อ่าได้ทำบางอย่างที่ ทำให้คุณทั้งสองฝ่ายเนี่ยเกิดความ วิตกกังวลจนคิดว่าเรื่องบางเรื่องมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะอาจจะมีคนที่กลัว คนเก่าๆของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งกลับมาก็ได้นะคะเพราะด้วยความที่อย่างที่บอกว่าถ้าในอดีตคุณสองคนเคยแบบพยายามที่จะเอาชนะกันและกันนะคะแล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่าเอาแต่ใจตัวเองเจ้าบงการเพราะว่ามองว่าตัวเองถือไพ่เหนือกว่าหรือว่าตัวเองมีความพร้อมมากกว่าก็ค่อนข้างที่จะไปบงการคนของตัวเองอีกฝ่ายหนึ่งให้ทำตามใจตัวเองเรื่องบางเรื่องก็ทำให้เขาค่อนข้างตกใจในสิ่งที่คุณคิดแล้วก็สิ่งที่คุณทำนะคะก็หลายอย่างก็เลยเหมือนแบบ ไม่กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ สิ่งที่ตัวเองคิดจริงๆนะคะแต่ทุกอย่างก็ต้องทำไปเพื่อความเป็นครอบครัวให้ยังคงอยู่นะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เหมือนแบบว่าก็ดูอยู่ห่างๆนะคะบางอย่างก็ ไม่ได้แบบแฮปปี้แต่ว่าก็เลือกที่จะเก็บไว้เงียบๆมากกว่าแล้วก็ดูสถานการณ์ไปประมาณนี้เลยยังไงมันก็จะมีหนึ่งคนนะคะที่แบบว่าเป็นคนเจ้าบงการเพราะถืออีโก้ในตัวเองนะคะเพราะว่าคิดว่าตัวเองนี้ จะ คือมันจะมีหนึ่งคนข่มข่มข่มแฟนอะนะคะค่อนข้างที่แบบว่าเอาชนะแล้วก็ต้องเอาชนะให้ได้อะไรประมาณเนี้ย ยังไงก็ลดลาวาศอกกันสักนิดนึงนะคะ ะการแข่งกันในความสัมพันธ์มันไม่มีใครชนะหรอกเนาะ ก็ความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงอยู่นั่นแหละแต่ว่าค่อนข้างที่จะแบบว่ามีหนึ่งคนในนี้ค่อนข้างข่มกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะข่มฝ่ายหนึ่งแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ค่อยสบายใจในช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะโอเคทีนี้เราไปดูว่า เขาคิดยังไงกับคุณในช่วงนี้คะ เขาคนนั้นคนที่คุณวันพุธคิดถึงเขาคิดยังไงกับคุณ เขาวิเขาหนักใจนะช่วงนี้คำพูดอะไรหลายอย่างของคุณมันไปทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่า ค่อนข้างที่จะ พยายามตั้งอกตั้งใจทำงานสร้างฐานะนะคะ คิดถึง นะคิดถึง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ กลัวปัญหาตามมานะคะ แล้วเขาก็ยัง คงที่จะแบบ พยายามปรับเปลี่ยนพฤติกรรมปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะคะปรับปรุงแก้ไขให้ทุกอย่างมันเดินไปได้ด้วยดีถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาในเรื่องของ อ่าทางไกลเป็นเป็นแบบไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย ความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงอยู่นะคะเพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาก่อกวนบางครั้งเขาก็แบบอยากหนีไปอยู่คนเดียวเพราะเขา อาจจะรู้สึกว่า หลายๆอย่างคือคุณก็ทำตัว เหมือนอย่างที่บอกเนาะคือมันมันจะมีหนึ่งคนในนี้ข่มแล้วมันก็ทำให้อีกคนนึงเกิดความอึดอัดแล้วก็อยากจะหนีหายไป แต่มันก็จะมีคนที่แบบเข้ามา ขอโทษ นะคะขอโทษแล้วก็ คือดึงกันกลับไปในความสัมพันธ์อยู่ดีนะคะก็ยังคงทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่เพราะยังต้องการความเป็นครอบครัวให้ยังสมบูรณ์ก็พยายามปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์นี้แล้วก็ครอบครัวยังคงอยู่ยังยังมีความแน่นแฟ้นอยู่เหมือนเดิม ประมาณนี้เลยนี่เป็นสิ่งที่เขาคิดนะคะบางอย่างเขาก็รู้สึกหนักใจในการกระทำของคุณบางครั้งเขาก็เกิดความ รำคาญหรือว่าเกิดความ กลัวกับความเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับปัญหาอะไรก็ได้ที่ที่นำพาไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเขาก็เหนื่อยพอแล้วแล้วเขาต้องมานั่ง นั่งรับรู้กับบางสิ่งบางอย่างจากคุณหรือเปล่านะคะนะทำมันเลยทำให้เขาพยายามอยากให้คุณเนี่ยอ่อนลงต่อเขาสักนิดนึงมีอะไรก็คือคุยกันดีๆอะไรประมาณนี้อย่าจิกเขามากอะไรประมาณนี้นะคะ นะทุกอย่างยังคงอยู่เขายังทำหน้าที่ที่ดีสำหรับ เป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นภรรยาที่ดีอยู่เสมอก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเขาก็พยายามเรียนรู้คุณเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้ยังคงเดินต่อไปถึงคุณทั้งสองคนจะมีความต่างจากกันมากๆแต่ว่าความสัมพันธ์นี้ยังคงเดินต่อนะคะเขายังจะยังคงสู้ต่อแล้วก็ยังยึดถือความรักครั้งนี้ไว้อยู่เสมอนั่นเองนะคะนี่เป็นสิ่งที่คนของคุณเขาคิดนะคะผู้ที่เกิดวันพุธทีนี้เราไปดูกันว่าแล้วคุณล่ะคุณคิดยังไงกับเขา เห็นไหม คุณค่อนข้างข่มเหงเขาไหมเนี่ย <laughs> ข่มเหงรังแก เพื่ออะไรก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากได้คือฉันอยากได้อะไรฉันก็จะต้องได้ ประมาณนี้เลยช่วงนี้คุณคนวันพุธคุณค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองอย่างมากถ้าคุณไม่พอใจคุณคือ ถอยหลบหายบล็อกไม่คุยด้วย นะคะจนกว่าคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วคุณถึงจะแฮปปี้ประมาณนั้นเลยก็เป็นอะไรค่อนข้างที่เขาก็พยายามเอาเอาใจคุณนะตัวคุณเองก็คือค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองในช่วงนี้ก็เกิดเป็นความที่แบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรคือบังคับอะบังคับแล้วก็พยายามควบคุมพฤติกรรมของแฟนเรา ประมาณนั้นเลยเนาะ อันนี้คือสิ่งที่คุณคุณคิดกับเขาคุณค่อนข้างคุณอยากจะควบคุมเขานะอยากได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะแล้วก็คุณคุณจะไม่โอเคถ้าเขาไม่ให้ในสิ่งนั้นต่อคุณ นะคุณจะหายไปเลยอาจจะไปไหนก็ได้อยู่กับเพื่อนไปทำอะไรก็ได้ในในสิ่งที่คุณคิด สองสาม วันหรือกี่วันนะมันทำให้แบบบรรยากาศมืดครึ้ม แล้วเมื่อเขาทำตามในสิ่งที่คุณหวังคุณก็จะกลับมาแบบน่ารักร่าเริงสดใส เป็นคน แฟนที่น่ารักของเขาเหมือนเดิมคือประมาณนี้เลยคุณจะค่อนข้างที่เอาแต่ใจตัวเองพอสมควรในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะ ก็เบาๆนิดนึงนะเนี่ยตามไพ่เขาค่อนข้างมีความวิตกกังวลแล้วนะแล้วเขากลัวเราด้วยนะคะ ต่อไปเป็นแนวโน้มนะคะความสัมพันธ์ ของคนมีคู่ผู้ที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ รถราวาสองเรื่องการ รถราวาสองเรื่องของการเอาชนะซึ่งกันและกันได้แล้วนะคะเลิกทำสงครามนะคะ คืนความยุติธรรมให้กับกันและกันนะคะแล้วก็ทุกอย่างจะยังเป็นความสุขเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับกันอยู่เสมอนั่นเองนะคะก็คือเหมือนบอกว่า เมื่อคุณต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์คุณก็ต้องคืนให้เขาด้วยไม่ใช่คุณจะเรียกร้องอยู่ฝ่ายเดียวแล้วคุณไม่ให้เขาประมาณนั้นนะความสัมพันธ์นี้มันถึงจะไปต่อได้ในในทิศทางที่เป็นบวกแล้วก็มั่นคงนะคะ นะก็แนวโน้มความสัมพันธ์ก็จะมีลักษณะของการที่แบบว่า คนที่เอาแต่ใจตัวเองก็จะเอาแต่ใจตัวเองไปแบบนี้แหละนะคะก็จะมีอีกคนนึงก็จะเริ่มเหนื่อยแล้วนะเหนื่อยแล้วก็ท้อ นะคะก็จะมีการทำอะไร อย่างที่บอกมันอาจจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาทำให้คุณคนวันพุธหรือว่าคู่ของคุณก็ได้ที่มีความน่าสนใจเพราะว่าตัวเขาเองเขาอาจจะเหนื่อยจากหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้มันทำให้เขาเกิดความท้อแท้เหนื่อยใจมันอาจจะมีใครสักคนเข้ามาสานสัมพันธ์มาพูดจาดีๆมาทำให้เขารู้สึกดีก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้เลิกเอาชนะแล้วเลิกเลิกทำอะไรที่มันไม่น่ารักสักทีนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะยังคงอยู่แนวโน้มความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่คุณหรือเขาก็ได้ที่มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆเพราะว่าเขาเหนื่อยกับอะไรหลายๆอย่างณตอนนี้อยู่เพราะฉะนั้นดึงตัวเองกลับคืนมานะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งของแฟนคุณหรือคุณก็ได้นะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ตรงนี้เลิกทะเลาะกันหรือว่าเลิกควบคุมกันและกันคืนความยุติธรรมให้กับกันและกันแล้วทุกอย่างจะยังคงอยู่เสมอนั่นเองนะคะ โอเคทีนี้ เราไปดูไพ่ Oracle กันดีกว่าว่าอยากจะแนะนำอะไรให้กับคนที่มีคู่นะคะประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ขอไพ่ Oracle นะคะ อยากจะแนะนำอะไรสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ คนมีคู่ ใจเย็นๆลงนิดนึงนะคะ รอคอยให้ได้ เนี่ยเขาบอกให้รอรอคอยให้ได้ บางอย่างที่คุณทำอยู่ไม่ใช่เขาจะไม่รู้นะ แต่เขานิ่งเพื่อคีปความเป็นครอบครัวไว้ อย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะคะเขารู้แต่บางทีเขาก็ทำเป็นเหมือนเมินๆทำเป็นไม่เห็นก็ได้นะคะ ทำเป็นไม่เห็นก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น คุณอาจจะเหมือน หรือ ไพ่กำลังจะบอกคุณว่า ถ้าคุณรอไม่ได้ต่อไปมันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบ โกรธกันงอนกันแล้วก็ความรู้สึกก็จะห่างกันออกไปก็จะต้องมานั่งเยียวยารักษาใจตัวเองประมาณนี้ก็คือต้องพยายามทำอะไรก็ต้องรอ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 ด้วยนะคะรอไปก่อน อ่าความเป็นครอบครัวยังคงจะยังคงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณรู้รู้จักปล่อยวางแล้วก็รอคอยบางอย่าง เขา บางอย่างถ้าในสิ่งที่เขา คุณคิดว่าเขาไม่รู้เขาอาจจะรู้ก็ได้นะคะแต่ว่าเขาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะเพื่อรอความชัดเจนให้มันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณวันพุธคุณกำลังคิดอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณกำลังจะไปถลำทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณคิดดีๆนะคะยังไงก็ดู ความเป็นครอบครัวนะคะคีปไว้นะคะ นะถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คนสนิทของคุณก็มีโอกาสที่จะ เป็นคนเปิด เป็นคนทำให้แบบเรื่องนี้มัน มีปัญหาเกิดขึ้นได้นะคะ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดวันพุธนะทำอะไรให้ใช้สติตัวเองนิดนึงแล้วก็นึกถึงคนที่เขารักเราแล้วก็เรารักเขาให้มากๆนั่นเองนะคะโอเค ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่สนใจดูไพ่ส่วนตัวกับพี่ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะคะมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลยนะคะวันนี้ก็ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ